ที่ไหนดีไปเที่ยวกับเรา ขับรถมอเตอร์ไซค์เร็วไปทางเขา ปล่อยใจไปเราไปกันเราถึงไหนไม่รู้แต่เราหยุดไม่เบาช่องที่ไหนดีเปิดประตูใจแสงแดดสดใสพักผ่อนกับใจ เป็นแค่ริมทางใต้ฟ้าใหญ่เสียงธรรมชาติให้ใจผสมใบ ที่ไหนดีไม่มีวันเหงา เที่ยวไปจนฟ้าเปลี่ยนเป็นเช้าเบาเดินทางไม่รู้จบไม่รู้เขาอุ้มความฝัน ไปกับเรา ทะเลใสป่าสีเขียวภูเขาลูกใหญ่เที่ยวได้ทุกเที่ยวมอเตอร์ไซค์หน้าฝนยิ่งเปียกยิ่งเหนียวอุ้มความฝัน ไปกับเรา ทะเลใส ป่าสีเขียวภูเขาลูกใหญ่เที่ยวได้ทุกเที่ยวมอเตอร์ไซค์หน้าฝนยิ่งเปียกยิ่งเหนียวพวกเราถึงไหนเรามีแรงเยี่ยวช่องที่วิตไหน เปิดใจเราต่อเดินทางไปไหนไม่เคยจะท้อแต่แค่หนึ่งคืนใต้แสงจันทร์พอ รู้เรื่องราวกันให้มันหันบอกที่ไหนดีไม่มีวันเหงา เที่ยวไปจนฟ้าเปลี่ยนเป็นเช้าเบาเดินทางไม่รู้จบไม่รู้เขา อุ้มความฝัน ไปกับเรา ที่ไหนดีไม่มีวันเหงา เที่ยวไปจนฟ้าเปลี่ยนเป็นเช้าเบาเดินทางไม่รู้จบไม่รู้เขาอุ้มความฝัน ไปกับเรา
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กับช่องที่ไหนดี คลิปนี้ผมก็เดินทางมา ที่ผาชะนะได บางคนก็ได้ดูช่องผมก็คงจะมี คำถามว่าทำไมมาที่ ผาชะนะได ซึ่งผาชะนะไดมันอยู่ใกล้บ้านนะครับ ถ้าในถึงช่วงเทศกาลหน้าฝนหน้าหนาว ถ้าผมไม่สามารถที่จะไปตั้งแคมป์ไกลๆได้ แบบเราอยากออกจากบ้านมารีแลกซ์ ก็สถานที่แห่งนี้แหละครับ ผาชะนะได ที่ผมสามารถเดินทางมาตั้งแคมป์ได้ ก็เพื่อนๆก็อย่าเบื่อกันนะครับ ว่าทำไม ช่องผมก็ลงแต่ผาชะนะไดนะครับ แต่ละครั้งในการเดินทางมาที่ผาชะนะไดของผมนะครับ ผมก็รู้สึกว่า มันมีบรรยากาศที่แตกต่างไป และผมมาแต่ละครั้งก็ แตกต่างกันเหมือนเดิม เช่นครั้งนี้ที่ผมมา พักที่ผาชะนะไดนะครับ ครั้งนี้ผมนำเปมุ้งนะครับ มาผูกนอน แทนที่ผมจะ นำเต็นท์มากางทริปนี้ สำหรับทริปนี้นะครับ ผมฉายเดี่ยวมาคนเดียวนะครับ มา หาเพื่อนแคมป์เอาข้างหน้า เพื่อนที่ตั้งแคมป์ด้วยกันประจำติดธุระไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือน เขาก็ ต้องหาเงินครับ เขาบอกว่าต้องหาตังค์ไว้เยอะๆ เอาไว้ตั้งแคมป์ นะครับ ผมก็บอกว่าหาเผื่อผมด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อมี เพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าอ้าว วันนี้ทำไมได้มาคนเดียวนะครับ ก็แท้ที่จริงก็คือเขาไม่คบผมแล้วนะครับ ผมก็เดินชมบรรยากาศสักพักหนึ่งนะครับ ก็อากาศก็ เริ่มเย็น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ห้าโมงหกโมงเย็น ก็ท้องเริ่มหิวนะครับ ก็อาหารที่อร่อยที่สุดนะครับ ผมกำลัง จะทำอาหารอร่อยที่สุดในการตั้งแคมป์ ก็คือต้มมาม่าใส่ปลากระป๋อง เป็นเมนูที่อร่อยที่สุดสำหรับผมนะครับ ไม่ได้มีพิถีพิถันอะไรมาก ไม่ได้คิดเมนูอะไรมากครับ ส่วนแคมป์อื่นผมก็หอมหมูกระทะนะครับ ก็มีเพื่อนๆชาวแคมป์ก็กินหมูกระทะกัน ย่างเนื้อย่างหมูแคมปิ้งกันไป สำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ ที่สอง ของเดือนมิถุนายนนะครับ หกแปด ผมก็นึกว่าวันนี้ นักท่องเที่ยวจะไม่เยอะนะครับ ก็ พอมองรอบๆไปนักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ชมทะเลหมอกพรุ่งนี้ เนี่ยของระเบิด ของระเบิด ใส่ลงไป มาม่าหนึ่งซอง ใส่น้ำมันลงไป ใส่ลงไป คน น่าจะไม่พอ ไม่พอ อืม ตอนนี้เรากำลัง เดินไปที่ศาลาชมวิวนะครับ ว่าผมมองเห็นที่ ศาลาชมวิวนี่ มันมี หมอกนะครับ ผมก็เลยเลือกเดินไปที่ ศาลาชมวิว ส่วน ตรงหน้าผา จุดชมวิวผาชะนะได ตรงที่มีป้ายผาชะนะไดครับ เราค่อยเดินไป อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรามาดู จุดศาลาชมวิวนะครับ มองเห็นไกลๆ
ที่ไหนดีไปเที่ยวกับเรา ขับรถมอเตอร์ไซค์เร็วไปทางเขา ปล่อยใจไปเราไปกันเราถึงไหนไม่รู้แต่เราหยุดไม่เบา ช่องที่ไหนดีเปิดประตูใจ แสงแดดสดใสพักผ่อนกับใจเป็นแค่ริมทางใต้ฟ้าใหญ่เสียงธรรมชาติให้ใจผสมใบ ที่ไหนดีไม่มีวันเหงา เที่ยวไปจนฟ้าเปลี่ยนเป็นเช้าเปล่าเดินทางไม่รู้จบไม่รู้เขาอุ้มความฝัน ไปกับเรา ทะเลใสป่าสีเขียวภูเขาลูกใหญ่เที่ยวได้ทุกเที่ยวมอเตอร์ไซค์หน้าฝนยิ่งเปียกยิ่งเหนียวอุ้มความฝัน ไปกับเรา ทะเลใส ป่าสีเขียวภูเขาลูกใหญ่เที่ยวได้ทุกเที่ยวมอเตอร์ไซค์หน้าฝนยิ่งเปียกยิ่งเหนียวพวกเราถึงไหนเรามีแรงเยี่ยวช่องที่เวทไหน เปิดใจเราต่อเดินทางไปไหนไม่เคยจะท้อแต่แค่หนึ่งคืนใต้แสงจันทร์พอ รุ่งเรื่องราวกันให้มันหันบอกที่ไหนดีไม่มีวันเหงา เที่ยวไปจนฟ้าเปลี่ยนเป็นเช้าเปล่าเดินทางไม่รู้จบไม่รู้เขา อุ้มความฝัน ไปกับเรา ที่ไหนดีไม่
หลังจากที่ผมเดินไปที่ศาลาชมวิวนะครับ กำลังจะกลับมาแคมป์ เพราะว่าผมตัดสินใจจะไม่เดินไป จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ผมว่าจะกลับมาที่ แคมป์แล้วก็เก็บสัมภาระกลับบ้าน แต่ระหว่างทางที่เดินกลับมาจากศาลาชมวิว พอดีได้เห็นแสงพระอาทิตย์ลงมาพอดีครับ ก็เลย หยุดถ่าย เป็นจังหวะได้ชมวิวจังหวะนั้นพอดีนะ เป็นจังหวะ บังเอิญ
ที่ไหนดีไปเที่ยวกับเรา ขับรถมอเตอร์ไซค์เร็วไปทางเขา ปล่อยใจไปเราไปกันเรา ถึงไหนไม่รู้แต่เราหยุดไม่เบา ช่องที่ไหนดีเปิดประตูใจ แสงแดดสดใสพักผ่อนกับใจเป็นแค่ริมทางใต้ฟ้าใหญ่เสียงธรรมชาติให้ใจผสมใบ ที่ไหนดีไม่มีวันเหงา เที่ยวไปจนฟ้าเปลี่ยนเป็นเช้าเบาเดินทางไม่รู้จบไม่รู้เขาอุ้มความฝัน ไปกับเรา ทะเลใสป่าสีเขียวภูเขาลูกใหญ่เที่ยวได้ทุกเที่ยวมอเตอร์ไซค์หน้าฝนยิ่งเปียกยิ่งเหนียวอุ้มความฝัน ไปกับเรา ทะเลใส ป่าสีเขียวภูเขาลูกใหญ่เที่ยวได้ทุกเที่ยวมอเตอร์ไซค์หน้าฝนยิ่งเปียกยิ่งเหนียวพวกเราถึงไหนเรามีแรงเยี่ยวช่องที่เวทไหน เปิดใจเราต่อเดินทางไปไหนไม่เคยจะท้อแต่แค่หนึ่งคืนใต้แสงจันทร์พอ รู้เรื่องราวกันให้มันหันบอกที่ไหนดีไม่มีวันเหงา เที่ยวไปจนฟ้าเปลี่ยนเป็นเช้าเบาเดินทางไม่รู้จบไม่รู้เขา อุ้มความฝัน ไปกับเรา
พอผมกลับจากจุดชมวิวเสร็จนะครับ ก็มาที่แคมป์ของเรา ผมก็มาต้มกาแฟแล้วก็คุยกับ น้องๆ ที่มาแคมป์จากตัวเมืองนะครับ แล้วก็พี่ๆที่มาจากตัวเมืองเหมือนกันนะครับ ก็ได้คุยกันสักพักหนึ่ง ก็ นั่งคุยกันกินกาแฟกันเก็บของไปด้วย นะครับ คุยกันสักพักใหญ่ๆนะครับ ว่ามาจากที่ไหนบ้าง ทำอะไรเป็นยังไงนะครับ รู้สึกยังไงที่ วันนี้ ไปชมวิวแล้วสมหวังไหม นะครับ ก็คุยสารพัดอย่างกันไป